ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจคำนึงนึกถึงคราเราต้องไกล กลิ่นสุขุมหวานหวานเลยทำให้ใจต้องคืนคมทุกระทมตรอมตรมทำให้ใจหวั่นไหว หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามาเท่าไหร่ แม้มันจะยาวนานเท่าใด กลิ่นดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอบรื่นลมเคยชื่นเคยชมดอมดมให้ชื่นใจ มาบัดนี้ตัวเจ้าร่วงโรยไม่ช่วยกลิ่นหอมคลีบข้าวมัวมองตรมตรอมเหี่ยวโรยร่วงไป จากเคยงามกลายเป็นความสามที่ไม่จีรังหรือไร และความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลั่นทมไหม หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไหร่ ถ้าฉันต้องการแค่ตลอดไป เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเธอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะจำได้นานเท่าไร เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคืออยู่เสมออยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง กลิ่นดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอมรื่นรมให้ชื่นชมตอมลม ให้ชื่นใจ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงลั่นทมนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ B minor ครับตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบ 3 นิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับเป็นแบบ 4 นิ้วหรือแบบทาบได้นะครับผม แต่แบบ 3 นิ้วก็ไม่ได้ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับคอร์ดไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ D ครับตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ G ครับตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ E minor ครับตุงตุง สำหรับวิธีการดีดที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมในคอร์ดที่เป็น1ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลงลง ขึ้นขึ้นลงล งลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นลง ลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดแสดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นลง ลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นนะครับ ก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นก็ไปดูมารอบที่2นะครับ ผมจะบอกแบบละเอียดว่าจังหวะการเล่นยังไงบ้างนะครับวิธีการเล่นในเพลงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชินนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีจังหวะแบบนี้ในเพลงไทยนะครับ ผมยังไงก็ลองไปฝึกไปซ้อมดูนะครับ ก็ลองลด speed แล้วก็ฝึกช้าๆก่อนนะครับ คล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ผมจะใช่ไหมก็เป็นกำลังใจเพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมอย่าเครียดอย่าท้อนะครับ เล่นบ่อยๆได้แน่นอน ไปฝึกด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับปึ๊บๆไป One, two, three, four.
เพราะกลิ่นหอม
ลง
จางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจกับ
ลง ขึ้นขึ้นลง ลง ลง ขึ้น ลง
ไกล
ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
ยังทำให้ใจนั้นคืนคงทุก
ลง ขึ้นขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
หวั่นไหว
ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
จะต้องเคียง
ลง ลง ขึ้น ลง
รำลา
ลง
จะ
ลง ขึ้น ลง
นานเพียง
ลง ลง ขึ้น ลง
ชะตา
ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
ทมเจ้า
ลง
ลม
ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
ตัวเจ้าร่วงโรยไม่ช่วยกลิ่นหอม
ลง ขึ้นขึ้น ลง
มัวมองตรมตรมเหี่ยวโรยร่วง
ลง ลงขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
กลายเป็นความ
ลง ลง ขึ้น ลง
หรือไร
ลง ลง ขึ้น ลง
ของฉันต้อง
ลง ลง ขึ้น ลง
ทำไม
ลง ลง ขึ้น ลง
ไม่ให้เวลา
ลง ลง ขึ้น ลง
ไป
ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง
ใดจะ
ลง ลง ขึ้น ลง
ไม่มี
ลง ลง ขึ้น ลง ลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง
กลิ่นดอก
ลอง ลอง ขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้น ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม